ก้าวมาปุ๊บ ครับผมครูหันกำปั้นมวยไทยครับอ่าวันนี้ผมจะมา สอนเทคนิคอ่าพื้นฐานนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการต่อยหมัดนะครับต่อยหมัดหนึ่งสองพื้นฐานก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Okay.
อ่าจังหวะแรกการมวยขึ้นก่อนนะครับจังหวะแรก ต่อยหมัดหนึ่งสองเราจะก้าวเท้าซ้ายก่อนนะครับก้าวซ้ายแล้วต่อยหมัดซ้ายหมัดขวานะครับก้าวปั๊บปั๊บอ่าประมาณนี้อ่าเอามาอีกทีนึงปั๊บปั๊บอ่าต่อไป
จับน้องบิดก่อน
เวลาต่อยนะครับบิดด้วยนะครับบิดบิดหมัดด้วยอ่าต่อยซ้ายอ่าบิดหมัดประมาณนี้เปิดส้นเท้าขึ้นอย่าไปดึงเลยอ่าต่อยขวามาปึ๊บก็บิดเท้าขวาเหมือนกัน
บิด
อ่าดึงกลับมาจับไว้เหมือนเดิมสี่จังหวะนะครับก้าวเริ่มหนึ่งสองจับจับไว้เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวดูก้าวเท้าซ้ายนะครับก้าวซ้ายหนึ่งสองอ่าประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราลอง ใส่เป้าดูนะครับอ่าแล้วก็ต่อยให้มันถึงร้อยนิดนึง
ขอแรงๆหน่อยนะครับ
สวยอ่าหมัดหนึ่งสองปับปับเออประมาณนี้เวลาต่อยให้ดึงกลับให้ไวอึ๊บปับปับเออ
เดี๋ยวครับ
ขออีกทีปับปับขออีกทีปับปับอ่าประมาณนี้ครับผมอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเตะพื้นฐานก่อนนะครับเอาเตะที่ถูกวิธีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่าย้ำเท้าไว้ก่อนนะดูจังหวะนะครับอ่าจังหวะแรกก้าวซ้ายแล้วก็ขึ้นปั๊บปึ๊บลงอ่าต่อไปเพิ่มน้ำหนักขึ้นนะครับก้าวมาปุ๊บ
เข้าใหม่อีกรอบหนะครับครูเข้าใหม่อีกรอบนะครับ <laughs> พอดีเมื่อกี้โดน headshot นะครับผม
เอาใหม่ อ่าการมาแล้วครับเอาใหม่ดูครับขอโทษนะครับเมื่อกี้ครับอ่าโดนหนักไปนิดนึงครับอ่าดูจังหวะแรกเบาก่อนนะครับสี่จังหวะนับมาหนึ่ง สองสามสี่แล้วการมวยมาเหมือนเดิมอ่าต่อไปเต็มแล้วครับอ่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าปั๊บอุ้ยการไปเหมือนเดิมยังโดนที่เดิมอยู่นะครับเก้าปั๊บอ่า อ่าดูอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บโอ้ยบิดสะโพกเห็นไหมน้องเขาส่งสะโพกมาปั๊บอุ้ยบิดแข้งเข้ามาเอ๊บ ปั๊บอ่า โอเคครับผม น้องปิ้งครับ อ่าวันนี้ครับผมจะมาสอนเทคนิคการแทงเข่าที่ถูกวิธีครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Okay.
อ่า การแทงเข่าที่ถูกวิธีจะมีสี่จังหวะนะครับอ่าจังหวะแรกเราการมวยขึ้นก่อนจังหวะแรกก้าวเท้าซ้ายขึ้นสองแทงครับตึ้งเวลาแทงให้ขย่งไปเท้าขึ้นขย่งไปเท้าขึ้นเออขย่งไปปุ๊บอ่าสามลงปุ๊บสี่ถอยการมวยมาเหมือนเดิม โอเคนะครับอ่าดูอีกครั้งครับอ่าหนึ่งเก้าสองเสียบเอ๊บลงกลับมาเหมือนเดิมอ่าต่อไปเพิ่มน้ำหนักขึ้นนะครับก้าวมาแทงปุ๊บ ลงเออเวลาลงให้ลงข้างหลังนะครับแล้วก็กาดเหมือนเดิมเอามาอีกที่เก้าปึ๊บจึ๊กอ่ามาอีกที่เก้าจึ๊กอ่าอ่าโอเคครับพี่ครับ อ่าสำหรับวันนี้ครับผมจะมาสอนเทคนิคการฟันศอกครับหลอกฟันศอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันมันจะมีแบบไหนบ้างครับ อ่าเวลาหลอกฟันศอกนะครับจังหวะแรกเราจะยกเท้าซ้ายก่อนยกซ้าย ยกซ้ายปุ๊บเข้า ปัดศอกนะครับยกเก้าปัดศอกอ่าดูอีกครั้งยกเก้าปัดศอกอ่านับจังหวะด้วยนะครับอ่ายกเก้าปัดศอกปั๊บอ่าประมาณนี้นะครับอ่าหลอกศอกยกปั๊บปั๊บอ่า
ครูอันขอกาดสูงขึ้นนิดนึงครับ
หนักๆอีกทีนิดนึงเอ๊บเก้าปั๊บอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมก็มีคลิปมาแนะนำประมาณนี้ครับชี้ต่างนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ